ในซอยเนี้ยมีร้านเด็ดร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ตามสั่งด้วยอาจจะหมดแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูก่อนว่ายังมีอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าถึงแล้วนะฮะร้านคาริมโรตีมัตตบะอยู่ตรงข้ามกับ สวนสันติชัยปราการเลยนะฮะเราก็อยากพาทุกคนไปหลายๆที่ไงที่กินที่ดื่มกาแฟหรือว่าแบบที่แบบเจ๋งๆอ่ะแต่ที่เจ๋งสุดของของของช่วงนี้นะคือสมทรง ตรงเนี้ยมันมีร้านขนมปังอบกรอบอร่อยอยู่ร้านหนึ่งที่บอกว่าอร่อยเนี่ยเพราะว่าร้านเขาชื่ออร่อย โหมันแบบใจมากๆเลยอ่ะเหมือนเราอยู่ฝรั่งเศสนะแล้วก็นั่ง สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนในลุงพา
ป้าหลง
วันนี้นะฮะวันเสาร์วันหยุดของลุงกับป้าลุงก็เลยอยากจะพาป้าไปเที่ยวแบบ one day trip ในกรุงเทพดูว่ามีอะไรที่จะเดินเที่ยวหรือว่าหาขนมหาข้าวกินกันได้บ้างเราก็เลยจะไปแถวย่านเกาะรัตนโกสินทร์เดี๋ยวลองไปดูนะฮะว่าที่นั่นมีอะไรบ้างตอนนี้เราขับรถไปจากบ้านแล้วก็จะไปจอดที่จอดรถของบางลำพูและจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆครึ่งวันบ่ายเดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย ถึงแล้วนะครับบางลำพูนี่เราก็จอดรถในที่จอดของบางลำพูนะฮะก็จะเป็นที่จอดแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็ตอนนี้ก็ มีร้านอาหารอยู่หลายร้านเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูของขายกันว่าในบางลำพูอ่ะมีอะไรขายบ้างมีร้านประจำของเรา <laughs> คือร้านชุดนอนด้วยเดี๋ยวแวะไปดูนะฮะแล้วก็เสื้อห่านคู่ใส่แบบแจ็คสันหวังอ่ะเท่ๆนะก็มีขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นี่นี่ร้านนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ walking street นะฮะที่ทางก็จะเรียบๆหน่อยแล้วก็คนก็จะเดินได้อย่างงี้ แต่ว่ารถก็จะเข้าได้เหมือนกันนี่ร้านประจำเราเนี่ย ร้านชุดนอนเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เราก็อยู่สี่แยกบางลำพูนะครับป้ายเลยสี่แยกแยกบางลำพูเดี๋ยวเราเดินตรงไปทางนี้ข้ามถนนจักรพงษ์แล้วก็จะไปถึงร้านโรตีโรตีมัตตบะเจ้าเด็ดเจ้าดังของถนนพระอาทิตย์เดี๋ยวไปดูกันว่าโรตีนี้เด็ดแค่ไหนไปดูครับ ตอนนี้นะฮะก็เดินเข้ามาในซอยวัดสังเวชเป็นตรอกเล็กๆของวัดแล้วก็โรงเรียนวัดสังเวชนะฮะคือเราอาจจะไปกินโรตีมัตตบะกันแต่ว่าระหว่างทางเดินมาลุงเขาบอกว่าในซอยเนี้ยมีร้านเด็ดร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ตามสั่งด้วยอาจจะหมดแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูก่อนว่ายังมีอยู่หรือเปล่าปรากฏว่า
ทานที่กลับกลับบ้างคะ
ทางนี้ครับ
ทานน่าละค่ะ
ค่ะเรานั่งข้างนอกหรือข้างในดี
นั่งข้างนอกครับ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็เป็นร้านกับข้าวแล้วมีเขามีเขามีแบบทำข้าวสดไหมไม่มี
ไม่มีทำข้าวสวยคืออะไร
ข้าวผัดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้อะไม่แน่ใจที่เคยกินคือ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กับข้าวขนมจีนซาวน้ำแล้วก็มีขนมขนมหวานอะตอนนั้นมันจะมี ข้าวฟ่างเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้มีเปล่าเพราะตอนนั้นก็คือต้องมาเร็วแล้วของจะยังเยอะๆอยู่ <laughs> นี่เราบ่ายสองแหละ
โอเคก็เดี๋ยวผมผมสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ของของลุงเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ข้าวด้วยแล้วเดี๋ยวมาเทสกันว่าอร่อยสมชื่อ มาแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเฮ้ย ชื่อร้านอะไรนะฮะ
สมทรงโภชนา
สมทรงโภชนานะฮะเป็นร้านเล็กๆอยู่ในโรงเรียนอยู่ในซอยโรงเรียนวัดสังเวชก็เดี๋ยวลองกินดูว่า รสชาติของร้านสไตล์คุณแม่เนี่ยเด็ดเหมือนสมัยคุณแม่สาวๆอ่ะอันไหนของใครเนี่ย
ไม่เหมือนกันอะ
อ่าเราจะกินยังไงเนี่ย
พูดถึงบ่อยๆแต่ว่า ก็ต้องเอาหน้าบ้านหันหน้ามาลำคาญ
บอกไว้ตรงนี้เลยว่าดูดีกว่าหน้าตาเยอะ รสชาติดีกว่าหน้าตาเยอะอร่อยฮะเดี๋ยวอร่อยเส้นเล็กต้มยำต้มยำหมูเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยต้องมาต้องมา
แกล้งเล่าให้ฟัง
เป็นสูตรโบราณ
อ่ะดีดีดีร้านนี้ดีถือว่าผ่าน
ไม่นะคือมาเขาไปตามไปถามเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ขอไปกินก่อนนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ได้ไป
แกงเขียวหวานเนื้อ
อ๋อ
แต่มันก็ไม่ได้ไป
จะบอกว่าไม่ใช่สายแกงเขียวหวานเลยแล้วก็จานนี้ก็ของป้า ของป้า เฮ้ยเฮ้ยป้าไปแล้วอารมณ์ประมาณแบบตัวร้านก่อนนะคือตัวร้านเนี่ยอารมณ์ประมาณคุณแม่มานั่งรอลูกที่วัดสังเวชอะกินข้าวมาคุยอะ ส่วนอาหารเนี่ยเหมือนกับไม่สวยแต่นิสัยดีมาก อะไรอย่างนั้นนะเฮ้ยอร่อยจริงๆร้านนี้ควรจะดังทำไมเขาดูเงียบๆเขาไม่รู้แต่อร่อยอร่อยถ้ามาแถวนี้เข้าซอยวัดสังเวชแล้วเดินมาสุดซอยเลยเห็นเลยร้านตั้งอยู่ดูยากหน่อยเพราะไม่ค่อยมีคนลองลองมานะฮะอันนี้เด็ดร้านอะไรนะ
สมทรงโภชนา
ผมส่งโภชนา ผ่าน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  เรียบร้อยไปแล้วกับสมทรงโภชนา แล้วร้านสมทรงก็สอนให้เรารู้ว่า อย่ามองหนังสือที่หน้าอย่าดูคนที่หน้าตา อย่าดูอาหารที่ presentation เฮ้ยร้านนี้เขาคุณแม่มากอะแม่แม่เต็มร้านเลยอะทั้งโต๊ะเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวแห้งสองแล้วก็ข้าวชื่ออะไรนะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนื้อ เนื้อเป็นชิ้นเลยนะ เนื้อแบบเนื้อแบบดีเลยอะแล้วก็เผ็ดแบบเผ็ดร้อนอยู่ข้างในเลยไม่ได้เผ็ดโดดเหมือนกับเผ็ดแบบแม่ทำให้กินอะเผ็ดแบบใส่ใจอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี้ยร้อยหกสิบฮะน้ำฟรีก็อีกครั้งหนึ่งนะเด็ด เดี๋ยวจากนี้เดินออกทางเดิมแล้วก็ไปกินโรตีได้ไหมเดี๋ยวพาไปกินโรตีฮะเดี๋ยวเจอกันร้านโรตี เดินออกมาจากซอยวัดสังเวช <laughs> ก็มาถึงป้อมพระสุเมรุนะฮะก็จะมีเนี่ยป้อมอย่างเงี้ยรอบๆก็จะมีเป็นเป็นที่นั่ง มีเป็นแบบนั่งแล้วก็วิวออกไปเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพี่พี่บอกกดสิว
เขาเขาเรียกคนกดหัว
ไม่รู้เหมือนกัน
กดหัว
สะกดตามหลังมากดสิวเนี่ยฮะข้างหน้าก็จะเป็นแบบเก้าอี้นั่งแล้วก็แบบเราก็จีบกันเนาะแล้วก็มีต้นไม้มันนี่แบบเมืองนอกเมืองนอกมากๆเลยนะเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยฮะแล้วก็ย่อยนะเมื่อกี้มีลำพัดด้วยตรงแต่ตรงเนี้ยลงไม่ได้เพราะว่าน้ำสูงตรงนี้น้ำสูง ก็ประมาณนี้นะฮะเดินแบบเดินจากร้าน <laughs> สมทรงโภชนามานิดเดียวก็มาถึงป้อมพระสุเมรุสวนป้อมพระสุเมรุก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของย่านบางลำพูอ๋อแล้วก็มีพระที่นั่งอันนี้
ติชัยปราการ
คือตรงนี้เขาบอกตรงไปเนี่ยเป็นต้นลำพูก็แปลว่าสมัยก่อนเนี่ยต้นลำพูมันคงเยอะเขาก็เลยให้ชื่อว่าบางลำพูแต่ไหนคือต้นลำพูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยดูกันเองอันนี้ก็เป็นพระที่นั่งนะฮะนี่พระที่นั่ง
ข้างล่างอ่ะ
นี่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  นี่ ลำพู
อืม
อ่านี่ก็คือต้นลำพูนะฮะทาราทาทาเดี๋ยวเจอกันที่ร้านมาตบะเด้อทาดา ไปกิโลเต้ดีกว่า ก็มาถึงแล้วนะฮะร้านคาริมโรตีมัตตบะอยู่ตรงข้ามกับ สวนสันติชัยปราการเลยนะฮะคือเดินข้ามถนนมาปุ๊บถึงเลยนี่ร้านนี้ร้านนี้ นี่ ก็เป็นร้านเด็ดร้านดังในย่านนี้อีกร้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราคงสั่งเป็นของหวานแล้วแหละเพราะเมื่อกี้เราสมทรงนะ ก็เดี๋ยวต่อไป คาเร็มโรตีมัตตบะที่ย่านถนนพระอาทิตย์ อ่ะ
ร้อน ขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปก่อนนะ ทำเปล่าเหรอ
เปล่าเลยฮะ
<laughs> อืม อร่อยมาก
อร่อยเหมือนเดิมฮะ คือเคยมาทานแล้วไงมันก็อร่อยอย่างเงี้ย มันก็อร่อย โรตีมัตตบะทานร้อนๆแล้วก็อันนี้มีแบบ หวานด้วยคาวด้วยหวานด้วย เมื่อกี้ป้าบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลุงพาป้าหลงเพราะว่าป้าจะไม่หลงแต่ป้าเนี่ยเป็นคนพาลุงไปให้ไม่หลง
พาลุงไป <laughs>
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกินกาแฟเอ๊ะทำไมเรากินเยอะจังเลยอ่ะ
เรากินมาสามร้านแล้วเนี่ยไม่กำลังจะไปร้านที่สามแล้วเนี่ย
แล้วแบบ
เราได้ไปไหนเนี่ย
ยัง อยู่แบบกระจุกตัวอยู่แบบแค่ตรงเนี้ยแล้วก็กินกินกินก็มันไม่อิ่มอะนะ ไม่หรอกคือจริงๆแล้วอ่ะเราก็อยากพาทุกคนแบบไปหลายๆที่ไงที่กินที่ดื่มกาแฟหรือว่าแบบที่แบบเจ๋งๆอ่ะแต่ที่เจ๋งสุดของของของช่วงนี้นะคือสมทรง ผมว่าสมทรงยังแบบเออเฮ้ย บางทีแบบมันก็ดูแค่รูปลักษณ์ไม่ได้นะร้านไม่มีคน มีแม่นั่งอยู่สี่ห้าคนอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันเรื่องทอดกฐินทอดผ้าป่าแต่เฮ้ย อร่อยวะ ของก็ดีก็เดี๋ยวเนี่ยฮะเดินเลาะไปตามทางเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปถึงร้านกาแฟ
ริเวอร์เซีย
ริเวอร์เซียเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมด้วยแล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วยมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปเห็นสองสะพานคือสะพานพระปิ่นเกล้ากับสะพานพระรามแปด ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวไปจิบกาแฟกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลย ก็เดินมานิดเดียวนะฮะจากร้านคาเรมมัตตบะก็มาถึงร้านกาแฟของเราแล้ว ซึ่งร้านเนี้ยกับ River s e r i a เนี่ยคือร้านเดียวกัน River s e r i a เนี่ยเป็นโรงแรมและร้านกาแฟส่วนเนี้ยก็จะเป็นร้านกาแฟอย่างเดียวที่มีชั้นสองแล้วเขาบอกว่าชั้นสองอะวิวสวยแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูกันเนาะ ถึงแล้วนะฮะร้านกาแฟของเราร้านอ่านว่าอะไรครับอ่านไม่ออกอ๋อ
สองที่อะค่ะ นะคะ
ว้าวสวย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  เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับร้านกาแฟอันแสนน่ารักที่ชื่อ Petit Soleil แปลว่าพระอาทิตย์ดวงน้อยๆที่ร้านนี้นะฮะอยู่ถนนพระอาทิตย์แล้วก็มีวิวพาโนรามา
อยู่ข้างๆ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าโรงแรม River Seya
ไปดูไหมไปดู
นี่คือร้านตอนนี้
ว้าว เดี๋ยวจากนี้ต่อไปเราไปไหนต่อฮะ
เราจะเดินไปท่าพระจันทร์
ไปทำอะไรฮะ
กินอีกแล้ว
เราไปดูกันว่าจะกินอะไร นี่ก็เดินมาจากร้านกาแฟที่ชื่อว่าอะไรนะฮะ
กะทิโซเรียว
พิธีโซเรียวก็เดินมาเราก็ผ่านท่าเรือเมื่อกี้ก็เลยไปจะขึ้นเรือไปธรรมศาสตร์เฮ้ยมีอาโน่ด้วย ก็จะขึ้นเรือไปธรรมศาสตร์แต่ป้าเขาบอกไว้ก่อนว่าแบบเดินไปแต่เราอะอยากได้ feel แบบนั่งเรืออย่างงี้ไงก็เลยบอกพี่ไปธรรมศาสตร์พี่บอกนู่นมึงเดินไป <laughs> อีกนิดเดียวถึงแล้วมึงจะนั่งเรือเปลืองมันต้องเลยก็เลยเดินมานี่ถึงยังเนี่ย
อ๋อประตูข้างหน้า
อ่าอีกประตูข้างหน้าก็คือธรรมศาสตร์แล้วนะฮะสำหรับศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ฮะมีความรู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาเยือนสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
ดีดี
ธรรมศาสตร์นี่เขาปลูกฝังอะไรบ้างฮะ
อันนี้เราจะพูดเรื่องนี้กันจริง
ไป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 ซื้อขนมปังกรอบหลังธรรมศาสตร์เดี๋ยว
มันใช่เหรอ
ก็มาถึงแล้วนะครับรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเพราะว่าเราสอนให้รักทุกคนนะฮะนี่ก็เป็น
ประชาชน
เฮ้ย เฮ้ย เราสอนให้รักประชาชน ก็มันก็นี่เด็กธรรมศาสตร์ไง ไม่ใช่ ผิดก็ไม่แปลกเขาจำได้เขาท่องมาแปดปี แล้วแบบพูดดังเลยนะ นายามหันควับเลย ด้านนี้นะฮะก็จะเป็นศาลเจ้าแม่สิงโตทองที่เป็นที่นับถือกันในธรรมศาสตร์นะครับจะตั้งอยู่ตรงบริเวณคณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งจะโด่งดังมากในเรื่องขอเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องความรักนะฮะถ้าท่านใดสนใจอยากจะแวะเข้ามาดูในธรรมศาสตร์แล้วก็มาขอทั้งสองเรื่องนี้ก็มาได้ส่วนเราสองคนก็
ความรักคงไม่ต้องขอ
ส่วนเรื่องเรียนก็ผ่านไปแล้ว <laughs> ผ่านไปอดีต
ผ่านไปนานแล้ว
มันเป็นอดีตแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปกันต่อก็มาถึงบริเวณลานโพของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มีนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยเริ่มมาเรียกร้องขอให้ปล่อยตัวกลุ่มผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญ สิบสาม คนนะฮะแล้วก็บานปลายกันจนเป็นโศกนาฏกรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลานะฮะ ซึ่งลานโพเนี่ยก็จะเป็นทางผ่านของธรรมศาสตร์ที่จะออกไปประตูสู่ท่าพระจันทร์แล้วตรงเนี้ยมันมีร้านขนมปังอบกรอบอร่อยอยู่ร้านหนึ่งที่บอกว่าอร่อยเนี่ยเพราะว่าร้านเขาชื่ออร่อยก็อร่อยสมชื่อเพราะว่าก็ดังกันนะใครมาก็ต้องมากินร้านนี้บางทีมีคิวด้วยแล้วเขาก็บางทีก็หมดอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวลองดูว่าตรงนี้เองวันนี้เราจะได้ซื้อกลับบ้านไหมแล้วก็ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาร้านอร่อยเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับขนมปังกรอบร้านอร่อย เดี๋ยวตอนนี้ให้คนพื้นที่นะฮะพาเราเดินจากท่าท่าอะไรฮะ
ถ้าอันนี้ท่าพระจันทร์ค่ะ
ไปไหนฮะ
เราจะไปท่ามหาลัยกันใช่ไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้วลุง
ตอนนี้เหรอบ่ายสี่โมงโอ้อันนี้ก็ใหญ่
โอ้โห
ถูกเวลาเลย
นี่เป็น
ท่ามหาราชจ้า
ท่ามหาราชเราเดินทางนี้ นี่นี่คือท่าใช่ไหม อ๋อ จะไปถ่ายรูปแล้วก็ท่ามหาราชนะฮะ เมื่อกี้ก็เป็นท่าเรือ เราก็เข้าไปเขาให้ซื้อบัตรก่อน เรายังไม่ได้ข้ามฟากไปไหน เขาไว้เพิ่งไป ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบเนี่ย มันชอน แล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้วยอ่ะ ตรงที่เขาใส่ชุดไทยอะฮะ ที่นี่เขามีให้เช่าชุดไทย
ใช่แล้วเขาก็ให้ไปเดิน
แล้วมันจะมีอยู่
วัดได้ไปเที่ยววัดแล้วก็ถ่ายรูปในวัด
อ๋อโอ้มีตลาดนะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะท่ามหาราชที่ต่อมาจากท่าพระจันทร์แล้วเราก็มาเจอร้านน่ารักน่ารักอยู่ที่ท่ามหาราชนะฮะ ร้านเขาชื่อ Make and Happen เดี๋ยวไปดูของข้างในกันว่ามันกระจุกกระจิกแค่ไหน
มีสีดำสีเล็ก
ฮะ โอ้ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าศิลปากรนะครับ
แล้วรถเมล์มาแล้วแต่ว่า
แล้วก็เราจะไปปากคลองกัน ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไปยังไง เดี๋ยวเราลองขึ้นรถเมล์คันนี้ดู ไปไหม
อันนี้กลับบ้านแล้ว
ใช่ปะ
ไปสายสองนะ
ไปปากคลองป่ะครับ
มันไปทางเนี้ย
อ๋อ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวหารถเมล์ขึ้นได้ เราไปเที่ยวกันต่อนะครับ ถ้าเตียนสนามหลวงหมดแล้ว
อาจจะไกลนะ
ทำไมเขาจอดไกลจังอะ เฮ้ย ไปปากคลองป่ะครับ ได้ครับ ในที่สุดเราก็มาได้แล้ว พี่เขาบอกว่าไปครับ แต่มันต้องเดินหน่อยนึง เท่าไหร่ครับ
คนละแปดบาท
คนละแปดบาทครับ
สองคน
ขอบคุณครับ
มีเวลา
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ มิวเซียมสยาม เป็นมิวเซียม
สยาม
สยาม เฮ้ย ไม่เอาดิ <laughs> คือ
เป็นพิพิธภัณฑ์แบบ interactive ค่ะ
ป้าเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ interactive ซึ่งแปลว่า
มีการตอบสนองต่อผู้ใช้งาน
มีการตอบสนองต่อผู้ใช้งานนะฮะ ก็เหมือนพิพิธภัณฑ์เขาคุยกับเราได้
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็น
ภาพเขาได้สื่อสารกับเรา แต่เขาได้สื่อสารอะไรกับเรานั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามเป็นยังไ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 ง โอ้ยเหี้ยตก
เนี่ยแหละเขาสื่อสารกับเรา ว่าเลิกเล่นน่ะ
โชว์ art book อะไรอย่างงี้ไง ก็เลยแบบเออใช่แล้วแหละ แล้วก็มองขึ้นไปก็เออหนังสือเยอะมากเลยเนาะ แล้วพี่เขาบอกว่าห้องสมุดครับ พิพิธภัณฑ์ทางโน้น
ลงสมชื่อกันเลยทีเดียว
อ๋อ
เราเนี่ย
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง เขาบอกว่านิทรรศการถอดรหัสไทยหนึ่ง เมื่อกี้เราไปสองมาแล้ว ว้าว
คือข้างหน้าค่ะ
อ๋อ นี่คือด้านหน้า โอ้
ขึ้นมาถึงนี่เลยแต่ว่าไม่รู้
คนในสมัยอย่างเราอ่ะก็ต้องเกิดกิ้งกับย่าอย่างไงโอ้โห โหมันแบบ อุ้ยทับทับทับอะไรฮะ มันแบบใจมากๆเลยอ่ะ เหมือนเราอยู่ฝรั่งเศสนะ แล้วก็นั่งตากอากาศอย่างเงี้ย นี่คือแบบแค่ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะ แค่มาถึงก็แบบสบายใจแล้วอ่ะ มัน เบาๆโล่งๆ
เพราะว่าเรามาแบบไม่รู้ไง ไม่รู้ทิศทางไง เราก็เลยมาถึงแล้วเราสบายใจไง
ก็ประมาณนี้เลยนี่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามนะฮะ ข้างในเขาก็จะมีของต่างๆที่เป็นของโบราณหรือว่าของวินเทจของไทย ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นวินเทจ คือวินเทจเนี่ยคือของของเก่า แต่เรโทรเนี่ยคือของเลียนแบบของเก่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็มีทั้งสองแบบก็คือของเรโทรทำทำขึ้นมาให้เหมือนของเก่า แล้วก็ของเก่าจริงๆ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ตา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 แล้วเราก็มาถึงมิวเซียมสยาม เรามาถึงได้ยังไงก็ไม่รู้
เคาน์เตอร์ด้านในนะคะ
ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วนะครับมิวเซียมสยาม ทีนี้เมื่อกี้ทางที่ซื้อตั๋วฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดจะมาถ่ายทำ YouTube อ่ะเขาไม่อนุญาตก็เลยคงจะถ่ายกันไม่ได้ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรา insert ภาพนิ่งอ่ะได้ไหม
น่าจะได้
น่าจะได้แหละเนาะงั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราสองคนไปเดินดูก่อนเนาะที่นี่มันเป็นอาคารสามชั้นฮะแล้วแต่ละชั้นก็จะเป็น exhibition แต่ละอย่างก็ไล่ขึ้นตั้งแต่ชั้นสามแล้วก็ลงไปสองแล้วก็ไปหนึ่งไป souvenir shop แล้วก็หมดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราสองคนก็ไปเดินดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรา insert รูปให้ดูว่ามีอะไรบ้างน่ารักแค่ไหนพอไปน้ำจิ้มน้ำจิ้มจะได้แบบมาดูกันด้วยตัวเองเนาะ เรียบร้อยไปแล้วมิวเซียมสยามเลิศมาก สนุกมาก
สนุกนะ
เขาห้ามถ่ายวิดีโอลงโซเชียลเขาบอกว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราก็ถ่ายรูปของเราเนาะแล้วก็อยากให้มาดูกันเองว่าของความเป็นไทยของความเป็นเทศ แล้วผสมผสานกันมันน่ารักแค่ไหน จากนี้เราจะไป
กิน
<laughs> ที่นภัสสรคาเฟ่นะฮะ ซึ่งอยู่ห่างจากมิวเซียมสยามไป ห้า นาที ว่าจะพาลุงไปด้วยวิธีการเดิน
Yes ร้อยห้าสิบเมตรจ้ะ
ร้อยห้าสิบเมตร
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
สี่ร้อยห้าสิบเมตรไปกันเลย ก็เดินมานิดเดียวนะฮะ จาก
มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยาม ก็ตอนนี้เราก็เดินมาถึงปากคลองตลาดแล้ว ปากคลองตลาดนี่ปกติเขาจะเป็นตลาดเช้าเนาะ แต่ก็ร้านดอกไม้อยู่ตามทางอ่ะ เรื่อยๆเลย ก็น่ารักดีนะ เนี่ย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 นะก็สวยดี โอ้นี่เต็มเลย
อ่าตกลง
แล้วก็จะมีตลาดดอกไม้เป็นแบบคือเป็นเอกชนเงี้ยเหรอโหสุดยอดมากเลย ป้าไม่เคยพาหลงเลย และแล้วเราก็มาถึงณภัสสรหิวพอดีเลยอ่ะ
กาแฟชั้นสองเลยคร
ขอบัคุณครับ
บ
ว้าว แล้ว
ทำไมลุงหน้าเหนื่อย
เหนื่อยร้านสวยมาก สวยแบบเวอร์อะตั้งแต่ทางทางขึ้นมาเลยอะแล้วก็คือมันคงเป็นร้านดอกไม้ somehow แล้วมันก็เป็นแบบแล้วก็มีแบบข้างล่างมีแต่ดอกไม้แล้วก็มีป้ายชื่อคนไฮโซคนดังๆอะไรอยู่ด้วยอะแล้วข้างบนก็เป็นคาเฟ่มีกาแฟมีของหวานของคาวไม่มีมีแต่สลัดแต่ร้านสวยมากคือพาสาวมาจีบอะติดชัวร์นั่งกันอย่างเงี้ยโพเพอย่างเงี้ยแล้วก็กินขนมเค้กกันนั่งคุยกันติดนะ <laughs> ร้านดีร้านดีน่ามาอะไรนะพัดสอน
นภัสสร
เออชื่อแบบไทยๆไม่เหมือนคาเฟ่สมัยนี้แต่แบบเฮ้ยอันนี้ของดีป่ะไม่รู้นะยังไม่ได้กินเลย
อืม
กินเค้กกับชากาแฟแต่ร้านสวยพอแล้วคือกินไม่ต้องอร่อยมากหรอก <laughs> ร้านมันสวยก็ก็โอเคแล้วเราก็ชนะชนะเออเออ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยหายเหนื่อย
ชนะแล้วอ่ะตอนนี้นะครับก็เรารถเมล์สายหกสิบเราจะนั่งกลับไปที่ข้าวสารถนนข้าวสารไปดูกันนิดนึงว่าข้าวสารหลังโควิดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ Google บอกว่าอีกสองนาทีรถเมล์จะมานะฮะก็เดี๋ยวลองดูว่าตรงเวลา Google จะเก่งแค่ไหนคือตอนนี้นั่งมาสักพักแล้วเหมือนกับเป็นถนนที่แบบรถเมล์ไม่ผ่านอะแต่มีป้ายรถเมล์นะเนี่ยนั่งอยู่บนป้ายรถเมล์แต่เป็นป้ายแบบป้ายเปล่าๆก็เลยแบบ
แต่มันเป็นป้ายเปล่าๆ เหมือนรถเมล์อ่ะผ่านแต่ผ่านเส้นเส้นที่ตั้งฉากกับเรา สองฝั่งเลย
คือมันเปล่าเปลี่ยวมาก <laughs> มันอ้างว้างมาก ประมาณนี้แหละนะฮะ อาจจะเป็นป้ายรถเมล์ใหม่ที่ยังไม่เปิดใช้บริการหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ ก็ตาม Google มาเขาบอกให้มาป้ายนี้ เราก็มาป้ายนี้ แต่มันไม่มีรถเมล์ เดี๋ยวเราหาทางอื่นไปละ
ไป โอเค
เนาะ ไปดีกว่า
ไป
ไม่งั้นก็นั่งไปเรื่อยๆ
ใช่
ไป เดินทางต่อ
อ๋อนะ
เออ
ต้องมือถือเหรอ
แล้วมาถึงแล้วนะครับสำหรับป้ายรถเมล์สายสองไปข้าวสาร ก็เดี๋ยวนั่งรอรถเมล์กันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูข้าวสารกัน
ปี
ไปเลย ขึ้นไปเลย
เขาออกต่อไหมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวออกต่อปะคะ เดี๋ยวไปสนามหลวงไหมคะ
อย่า และแล้วก็สำเร็จสายสองก็มาตามสัญญา เดี๋ยวเราจะไปสนามหลวงใช่ไหม เขาให้ไปลงสนามหลวง
ใช่เขาไป ตาม Google บอกให้ไปลงคอกวัว
คอกวัว แล้วก็ อ๋อ ก็ถึงแล้วนี่
ถ้าลงคอกวัวก็ถึงเลย
อ๋อ โอเคฮะ ก็นี่เป็นต้นสายของสายสองเนาะ เดี๋ยวเรานั่งรอคนมาสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็พี่เขาก็คงจะออก ตอนนี้พี่เขาไม่ไม่อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ ดีนะ สนุกดี คือถ้าถ้าแบบว่างๆก็ลองมาเที่ยวกันอย่างนี้ดูนะเป็นแบบนั่งแบบเออ
จนภัยผจญภัย
แล้วเป็นผจญภัยเล็กๆอะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาแบบย่านนี้อะ แล้วก็เดินทางโดยรถสาธารณะ ซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าสะดวกนะ
สะดวกแต่มันแบบมันมีความยากที่ความไม่แน่นอนเนาะตามสไตล์รถสาธารณะไทย
แต่ เออ แต่ข้อมูลน่ะมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเป๊ะไง
เออเออไม่ค่อยเป๊ะ
ซึ่งถ้า ถ้าเราไม่ใช่คนพื้นที่เราก็จะไม่รู้หรอกว่าแบบตรงไหนมันคืออะไร อะไรเงี้ย ก็คงจะต้องไปหาแบบจุดที่มันสว่างๆ หรือว่าจุดที่คนเยอะๆจะดีกว่า <laughs> จะเดินผ่านไปตรงที่มันเงียบ เพราะมันก็จะเงียบขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยฮะ ก็ ก็ลองดู แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดีอะสำหรับวันหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรแปลกๆใน ในกรุงเทพ มีทั้งแบบความสวยงาม มีทั้งความสนุก มีทั้งความแปลก แล้วก็เห็นวิถีของคนกรุงเทพในหลายแง่มุมนะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปจบที่ถนนข้าวสารว่าข้าวสารหลังโควิดคักขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วตอนนี้เราก็มาถึง
ถนนข้าวสารแล้วนะฮะ
ถนนข้าวสาร
สนุกมาก วันนี้ day trip ทั้งวันเลย ก็เดี๋ยวจะให้ดูถนนข้าวสารว่าคึกคักตึงตังกันขนาดไหน แล้วก็มีชาวต่างชาติเยอะแยะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูเลย